แซวเล่นนะครับผม ญาติโยมก็กำลังมากันเนาะนะครับ ญาติพี่น้องนะครับเขามาจากในตัวโคราชด้วยนะครับผมเขาก็มากันญาติพี่น้องเขาเนาะ มาทำบุญเขาเรียกว่ามาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้ใหญ่นะครับผมญาติผู้ใหญ่ในบ้านเขา ครับได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ <laughs> ช่องผมได้หมดครับไม่มีปัญหา เอาใหม่สวัสดีน้องตุ้ยโอ้ <laughs> โอ้ทีนี้จะได้ทั้งกายทั้งใจเลยใช่ไหม เอออยากได้คนไปถูบ้านก็บอกเฮ้อพี่น้ำใส <laughs> แหมจะหาคนไปถูบ้านไปขับรถให้นะสิหมั่นไส้นะครับผม แหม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  อยากได้คนไปถูบ้านให้ก็ไม่บอกนะครับ หยอกกับพี่น้ำใสเราเนาะ
ไม่ใหญ่ ค่าน้ำค่าไฟ ใส่ตู้นี่ ค่าน้ำค่าไฟใหญ่ ค่าน้ำค่าไฟใส่ตู้เลยนี่
พี่น้ำใสทำไมฟีดไม่เปิดอะพี่น้ำใส ผมวันนี้ผมไลฟ์อันนี้รอบ3แล้วพี่แต่ทำไมถึงยัง ไม่เปิดเลยอะ แล้วเกินถือบ้านค่ะหวั่นไส้จัง ไลฟ์รอบแรกมีคนมาอยู่แค่50อะรอบ2มี65รอบ3นี่มีดวงตาเดียวพี่น้ำใสมันคืออะไร งงมากเลย โอ้คนอยู่กับเราตั้งกี่คนเนี่ยทำไมวันนี้เขาไม่เปิดให้เกิดอะไรขึ้น <laughs> ก็แล้วแต่ปุ๊นะครับผม เนาะ แหมรับคนถูบ้าน รู้อย่างนี้น้องไปตั้งนานแล้วเนี่ย ใช่ครับใช่ใช่ใช่อันนี้ใบ้หรือเปล่าเนี่ยบอกงวดนี้หรือเปล่าเนี่ย40ขอบคุณครับนะครับผมที่แนะนำมาเนาะนะครับขอบคุณสำหรับคำแนะนำใช่ผมก็เรียกพี่มาตลอดแหละ แต่ว่าพี่ดูอายุไม่ถึงอ่ะ อ่อนเหมือนบวบอะเนาะเวลาที่ถ้าบวบแก่แล้วหยิกก็ไม่เข้าอะเนาะแต่ถ้าบวบอ่อนๆหยิกแล้วก็จะเข้านะครับผมก่อนจะต้มจะลวกเนาะนะครับกำลังอ่อนๆนะครับดูไม่แก่ ว่าไปนั่นได้เท่าไหร่นี่บอกว่าไม่แก่นะพี่น้ำใส <laughs> โอ้ยโดนอีกหนึ่งดอกแล้วโดนอีกหนึ่งดอกนะครับผม ห้ามเรียกยายก็พอ <laughs> เรียกพี่และกำลังน่ารักเลยนะครับ ขบเพาะขบเพาะเลยนะครับผม ของพี่ยัง49 ปีเนาะผมแค่46 ขวบเองนะครับแค่นะครับผมแค่46 ขวบนะ <laughs> โอ้ยดีใจจังนะครับผมมาให้ผมหยอกเนาะผมยิ่งชอบหยอกอยู่นะครับ สนุกผมสิครับมีคนมาให้ผมหยอกเนาะ <laughs> อ๋อขอบคุณมากครับนะครับผม อันนี้เมกาใช่ไหมพี่น้ำใสเมกาใช่ไหมอันนั้น USA นะครับผมขอบคุณมากครับ อ๋อปู่เลยที <laughs> โอ้ยข้อหาเรียกปู่ผมใส่ประแจให้ก่อนล็อกไว้เลยนะครับผมโดนหนึ่งข้อหานะครับล็อกประแจไว้เลยนะครับผม <laughs> มักหลาย <laughs> ผมล็อกไว้เลยผมไม่หายไปไหนแล้วเรียกปู่แล้ว <laughs> เซตผมล็อกไว้เลยข้อหาเรียกปู่แล้วผมล็อกไว้ก่อนเลย <laughs> เออ เอ้ยข้อหาน่ารักจุงเบยนะครับเรียกปู่ ถ้ามีอีกยุคนึงเนี่ยถ้าเรียกทวดเนี่ยผมจะประทับใจมากเลย <laughs> มีไหมมีไหม ยังมีอีกไหมพี่น้ำใส เออ อยากได้ทวดอะ <laughs>